สิจักสุกสิจักสุกสิจักสุกร้อนเย็นเอเวดอูซุนอูซุนคือซาอูซุนคืซาอูซุนแปลว่ายาวคือซาแปลว่าสั้นฮาริกาเซนฮุสลือยาวาชฮุสลือยาวาชฮุสลนึก็คือเร็วยาวาชชา ยูม uh, ูยูมูชักยูมูชักนุ่มคุรุแห้งได้ไหมคะเดี๋ยวคะะเดี๋ยวก็อ๋อไม่ใช่แซดแซดแซดยูมูชักแซดแซดยูมูชักนุ่มแซดคือแข็งเออ่ดูสด ดูสตรงยามุก,อง,มกงอเฮเวดเคนชยาสลือเคนชยาสลึวกวัยรุ่นกับ uh huh. คนแก่ยาสลือแก่มีอายุอาชโชคอ,อาสน้อยโชคมาก อ,อ๋อเอเอเดี๋ยวนะคะหายไปไหนตัวหนึ่งหรือเปล <c oughs> ่าสองเออแล้วก็เดี๋ยวนะขา,าดจะไหนฮะอิสลาโคยโคูคุรุอัจึดคุรุอ๋า คูย uh, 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 no? uh, ูอะฉึกคูยูอฉึกคูยูก็คือเข้มนะอจฉึกก็คือสว่างอ่อนสีอ่อนพวกนี้เจือจางอิสลักอิสลักอิสลักคุรุอิสลักคือเปียคุรุคือแห